intro มานะคะแหม intro มาซะเพราะเลยนะคะ แต่แค่แค่ intro พอนะคะ เดี๋ยวมันจะยืดยาว สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆที่เคารพรักยิ่งเลยนะคะ วันนี้ก็เจอกับพี่เอสบีอีกแล้วนะคะ พี่เอสบีนะคะ หรือพี่ปืนเชียงใหม่นะคะ อาชีพก็เหมือนเดิมนะคะ เปิดร้านอาหาร <laughs> ขายกาแฟนะ อาหารกาแฟปกติแล้วก็ทำขนมทอดที่ไม่อมน้ำมัน ก็คือขนมอร่อยตือโคนั่นเองนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องนะคะ <laughs> เรื่องราว ของ การลดน้ำหนัก พอพี่บีโพสต์ไปเนี่ย มีเพื่อนเข้ามาทักถามมากมายก่ายกองเลยนะคะ บอกว่าพี่บีจะลดน้ำหนักจริงๆเหรอคะคุณปืนนะคะ เพื่อนเพื่อนเพิ่งทักมานะคะบอกว่า จะลดน้ำหนักจริงเหรอคะคุณปืนขาคุณปืนเนี่ยเป็นนักกินนักชิมนักช็อปมากเลยอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าคราวนี้จะลดน้ำหนักอย่างจริงๆจังๆแล้วนะคะทีนี้เพื่อนก็บอกว่า จะลดได้เหรอคะหน้าทุเรียนก็กำลังจะมาแล้วนะเพราะ พี เอส บี เนี่ยกินทุเรียนชนิดที่แบบว่า เอาตายอะนะคะเอาตาย <laughs> คือบางคนเนี่ยเขากินทุเรียนเนี่ยนะ คือพูเดียว สองพูเอาเต็มที่ครึ่งพูพี่กินเป็นลูกนะคะหมายถึงว่าเช้าลูกกลางวันลูกเย็นลูกกินคนเดียว นี่คือแบบว่าฉายานะคะกินทุเรียนเอาตายนะ <laughs> เพื่อนเขาก็ บอกว่าเจ้าจริงๆเหรอคะคือเขาไม่เชื่อ แล้วจะลดได้เหรอคุณอ้วนขนาดนี้นะคะคุณปืนอ้วนขนาดนี้ลดแล้วคุณจะเหี่ยวนะเขาว่าอย่างนี้นะเพราะว่าเขาก็รู้สรรพนามของเราเลยฉายาคือ กินแหลก กินนอน นะคะกินนอนแล้วก็ไม่ชอบออกกำลังกายอันนี้คือตัวของเราเลยนะคะทีนี้ มันก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่ มันตอบโจทย์เราอีกแล้ว <laughs> อยากจะบอกว่า ผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนๆมันก็ตอบโจทย์ พี เอส บี ทั้งนั้นเลยอะนะคะเราก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเพราะตัวเองเป็นคนขี้เกียจไงนะคะเป็นคนขี้เกียจในเรื่องของการที่ออกกำลังกายต้องมาอะไรเงี้ย แต่นี้เราจะเอาจริงๆจังละเพราะว่าร่างกายสุขภาพเราต้องมาที่หนึ่งนะคะมันก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเดี๋ยวให้ให้ดูนะคะ แล้วที่ชอบคือรสชาติอร่อยมากนี่ดูนะคะดีดูเลย นะคะ Your Way นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ของบริษัท พี อาร์ ไนน์ อีกแล้วนะ ของบริษัท พี อาร์ ไนน์ อีกแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย Your Way Your Way ดีอย่างไงนะคะหลายๆคนก็ถามว่าดียังไงเหรอคุณ เราก็พูดให้ฟังว่าพอไปฟังมาเนี่ยนะคะสรรพคุณหรือประโยชน์ของ Your Way เนี่ย Your Way นี่นะคะก็คือ ถ้าเราอยากลดความอ้วนเนี่ยนะคะ เราก็ชงดื่ม แบบ ขี้เกียจอะนะคะ ดื่มก่อนอาหาร ดื่มก่อนหนึ่งซองก่อนอาหาร แล้วก็กินอาหารจะกินอาหารได้น้อยมาก นะคะ เพราะมันอิ่ม อิ่มแล้วกินอาหารได้น้อยมาก แล้วรสชาติมันอร่อยอะบางทีกินแล้วไม่ได้กินอาหารเลย <coughs> พี่กินนี่อิ่มไม่ได้กินอาหารเลยนะคะ นั่นนี่ความฝันของเราคือ สี่สิบแปด กิโลเนี่ย อยู่ข้างหน้าเห็นลำไรเลยนะ <laughs> แล้วก็เริ่มจะเห็นชัดเจนตรงไหนรู้ปะ เพื่อนถามว่าระวังคุณอ้วนน่ะ ตอนนี้คุณอ้วนน่ะ เนื้อมันจะเหี่ยวนะ หย่อนยานแล้วคุณเป็นคนที่ขี้เกียจออกกำลังกาย อันนี้เพื่อนเพิ่งทักมาเมื่อเย็นนี้ เราก็เลยบอกว่า เรามีตัวนี้นะคะ <laughs> ชัวเวนะคะ มันไม่ได้มัน คุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ คือ ไปสลายไขมันนะคะ ไปสลายไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อ นะถึงแม้เราจะไม่ได้ออกกำลังกาย เขาก็ไปสลายไขมันล้างออกไปนะคะ แล้วก็ให้เป็นกล้ามเนื้อ โอ้โห มันทำไมดีอย่างเงี้ยนะคะ ผลวิจัยเขาออกมาแบบนี้นะคะ ก็มีผลวิจัยทุกทุกผลิตภัณฑ์เนี่ย อย่างเงี้ย เราก็เลยชอบ เราก็เลยชอบก็เลยกินดู แล้วก็ให้เพื่อนๆคอยติดตามดูนะคะ ว่า ว่าพี่จะผอมจริงหรือเปล่า เพราะว่าไม่ใช่ว่าโอ้โหพี่ไปทำตัวผอม แล้วก็มาโฆษณานะ ไม่ใช่นะ เราอยากจะบอกว่าให้เพื่อนๆน่ะ ลองกินไปพร้อมๆกับพี่เอสบีดีกว่านะคะ ลองไปกินแข่งกันดูอะ พี่น้ำหนักเจ็ดสิบห้านะคะ ตอนเนี้ย แล้วเพื่อนๆจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ลองกินไปเหมือนกัน เอาพี่หนึ่งกล่องเธอหนึ่งกล่อง พี่หนึ่งกล่องเธอหนึ่งกล่องลองดูนะคะ พี่คิดว่า น้ำหนักใครจะลดกับกัน เพราะว่าพื้นฐานนะพี่ก็ลองดูเหมือนกันนะคะ อยากจะบอกไว้เลย พื้นฐานร่างกายของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ พี่ก็อาจจะแบบเป็นคนธาตุหนัก แต่อันเนี้ยมันก็ขับถ่ายดี เพราะเวลากินไปก็ขับถ่ายดีปกติ นะคะ แล้วก็ยังไปสลายไขมันของเราเนี่ยในในกล้ามเนื้อในอะไรต่างๆเนี่ย ให้มาเป็นมวลของกล้ามเนื้อ สลายไขมัน ในตัวเราเนี่ยที่มันเป็นไขมันเนี่ยจะเป็นท่อนแขนหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้เป็นกล้ามเนื้อ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันรวดเร็วก็คือออกเดินตอนนี้นะคะ ออกเดินออกกำลังกายบ้างช่วยมันนะคะ แต่ถ้าขี้เกียจนอนเขาก็ ทำคุณประโยชน์ให้กับร่างกายเราอย่างนี้ด้วยนะคะ อันนี้พี่ ไปฟังคร่าวๆของเขาก็เลยชอบใจ ก็เลยเอามาลองนะ ก็เลยเอามาลองแบบเนี้ย ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าสำหรับคนที่อยากลดความอ้วนนะคะ ลดไปพร้อมๆกับ พี่ เอส บี ดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องมารอดูเราไง <laughs> พี่ไม่อยากให้เพื่อนๆที่ที่อ้วนแล้วอยากลดความอ้วนเนี่ย มารอดูพี่ก่อนอะไรเงี้ย คุณลองไปพร้อมเราเลยนะคะ คุณลองไปพร้อมๆเราเลย ไปพร้อมๆพี่ เอส บี เลย จะได้ผอมเหมือนกัน ชัยโยโหเฮลเหมือนกัน <laughs> พี่บีก็เลยอยากจะมาแชร์แค่เนี้ย ของบริษัท พี อาร์ ไนน์ เหมือนกัน เราชื่นชอบมากเลยอะนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขาอะเฮ้ย อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อะไรเงี้ย แล้วเราก็ลองกินดูนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูนะ <laughs> นะคะ พี่คิดว่า มันร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดกาแฟ นะคะ คุณนายอิ๋วยังลดไปตั้งสองกิโลนะคะ กินแค่สิบวันเอง แล้วอันเนี้ย มีกล่องเบ้อเร่อเลยนะคะ กล่องเบ้อเร่อ แล้วรสชาติอร่อยด้วยนะ มันหอมอะกินสบายสบาย กินง่ายสบายท้องนะคะ ไม่ต้องทรมานอึกอักอึกอักกินอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ วันนี้ก็จะมาบอกเนี่ยสำหรับคนที่ลดน้ำหนักนะคะ ก็สามารถที่จะสั่ง ไปกินพร้อมๆกับพี่ อาจจะไปหุ่นดีพร้อมๆกับพี่เอบีก็ได้นะคะ จะจะกี่วันเนี่ยเราก็กินไปพร้อมกัน สั่งได้เลยนะคะ สั่งที่พีเอสบีถ้าอยากลองอะนะคะ หรือหรือถ้าใครแบบว่า อยากจะให้ลองตลอดในราคาที่ย่อมเยาอย่างเงี้ยนะคะ ก็สมัครสมาชิกกับ พี เอส บี ได้ เราก็จะได้ราคาสมาชิกนะคะ ไปชิมดูนะคะ ไปพร้อมแข่งกันดูนะคะสำหรับวันนี้ พี เอส บี ก็มาแชร์เรื่องราวของผลิตภัณฑ์ที่ดีของบริษัท พี อาร์ ไนน์ ให้ทุกคนได้รับทราบกันโดยทั่วหน้า <laughs> ถ้าใครสนใจก็สั่งได้เลยนะคะ สั่งกับ พี เอส บี นะคะ เอาไปลองกันนะ ถ้าใครอยากเป็นสมาชิกก็สมัครได้เลยกับ พี เอส บี นะ นะคะ เราพูดคุยกันโทรศัพท์มาก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด สาม เก้า สี่ หนึ่ง แปด สาม เก้า หก กับ พี เอส บี เชียงใหม่นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่หลอกไม่ลวง ได้ควงให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย จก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 นะคะ จกจกสำหรับวันนี้ก็ขอมาลาไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีสิ่งดีๆจะมาเล่าสู่กันฟังอีก มีสิ่งดีๆเยอะมากเลยนะคะ ในที่นี่ ในในใน <laughs> ในบริษัท พี อาร์ ไนน์ เนี่ย มีสิ่งที่ดีๆที่แบบว่า ยิ่งอยู่ยิ่งรัก พี อาร์ ไนน์ ยิ่งอยู่ยิ่งชอบ ยิ่งอยู่ยิ่งผลิตภัณฑ์ทุกอย่างตอบโจทย์กับชีวิตเรามากเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สรุปจบจับใจนะคะ อยากจะรักใคร ให้รัก พี อาร์ ไนน์ <laughs> บายบาย ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้า กดติดตาม กดกด subscribe กดรัก กด love กดหัวใจนะคะ กดทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ให้กับพี่บี และพี่บีจะได้มีกำลังใจมาเล่าเรื่องของผลิตภัณฑ์ พี อาร์ ไนน์ ให้ทุกคนได้รับทราบกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จ้า